เขาไม่ต้องการที่จะทำงานหนักไปตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ แต่เขาต้องการที่จะเรียนรู้ว่าไอการทำเงินได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่ต้องทำงานหนักไปตลอดชีวิตนั้น มันสามารถทำได้อย่างไร โดยทุกอย่างนั้นโรเบิร์ตบอกว่ามันเริ่มต้นมาจากการเข้าใจ balance sheet หรืองบดุลส่วนบุคคล ที่เขานั้นพยายามพร่ำสอนผู้อื่นมาโดยตลอด โดยตัวแปรหลักๆของ balance sheet จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ อย่างนั้นก็คือ อย่างที่ หนึ่ง income คือรายได้ อย่างที่ สอง expense คือรายจ่าย อย่างที่ สาม asset คือทรัพย์สิน และอย่างที่ สี่ liability คือหนี้สิน โดยหัวใจสำคัญของการสร้าง balance sheet ให้ร่ำรวยได้นั้นก็คือ cash flow หรือกระแสเงินสด โดยพ่อรวยบอกกับเขาว่า ถ้าหากเราสามารถควบคุมกระแสเงินสดใน balance sheet ได้แล้วแล้วก็ ยังไงก็รวยแน่นอน ไม่ว่าเราจะไม่อยากเป็นคนรวยก็ตามที ทีนี้มาเริ่มต้นกันที่คำว่า asset กันก่อน คนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดกันว่า บ้านที่ซื้อนั้นเป็นทรัพย์สิน ซึ่งคำตอบที่แท้จริงก็คือ บ้านนั้นสามารถเป็นได้ทั้งทรัพย์สินและหนี้สิน โดยการที่จะตัดสินว่าบ้านที่เราครอบครองอยู่นั้น เป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินกันแน่ เราจะวัดได้จากกระแสเงินสดหรือ cash flow ว่ามันสามารถนำเงินเข้ากระเป๋าหรือนำเงินออกจากกระเป๋าของเรา ยกตัวอย่างเช่น หากบ้านหลังนั้นเราปล่อยให้คนอื่นเช่า โดยหลังจากหักค่าผ่อนส่งธนาคารแล้ว ยังเหลือเงินสดเข้ากระเป๋าของเรา ซึ่งแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำงานก็ตามที ในกรณีนี้เราจะเรียกบ้านว่าเป็นทรัพย์สินนั่นเอง โดยโรเบิร์ตจะนิยามคำว่า asset ว่า put money in your pocket whether you work or not หมายถึง ทรัพย์สินมันจะหาเงินเข้ากระเป๋าของเรา ไม่ว่าคุณจะทำงานหรือไม่ทำงานก็ตามที แต่หากบ้านหลังนั้นเราใช้เพื่ออยู่อาศัยเอง และเราก็ต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านให้กับธนาคารในทุกๆเดือน บ้านหลังนั้นจะนำเงินออกจากกระเป๋าของเราไปยังกระเป๋าของธนาคารทำให้บ้านหลังนั้นจะนับได้ว่าเป็นหนี้สินหรือ liability โดยโรเบิร์ตใช้ประโยคที่ว่า liability takes money from your pocket อะไรก็ตามที่มันดึงเงินออกจากกระเป๋าของเราให้หายไป นั่นแหละมันคือหนี้สิน และสาเหตุที่ผู้คนส่วนใหญ่กลัวการตกงานและไม่มีงานทำก็คือ พวกเขามีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สิน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องขยันทำงานอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เพราะเดี๋ยวไม่มีเงินไปผ่อนบ้านหลังใหญ่ที่เช่าซื้อเอาไว้ และนี่ก็คือสิ่งที่ผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด และแยกไม่ค่อยออก ว่าบ้านที่พวกเขาครอบครองอยู่นั้น มันเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินกันแน่ และเมื่อพวกเขาไม่เข้าใจความแตกต่างในข้อนี้ มันจะส่งผลให้เมื่อพวกเขามีรายได้จากการทำงานที่มากขึ้น สิ่งที่พวกเขาจะทำก็คือ ไปกู้ซื้อบ้านหลังใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ซื้อรถสปอร์ตหรูๆแพงๆกว่าเดิม และทันทีที่เงินเดือนของพวกเขาออก เงินมันก็จะวิ่งออกจากกระเป๋าของพวกเขา ไปยังกระเป๋าของเจ้าหนี้ในทันทีในทุกๆเดือน ซึ่งโรเบิร์ตคิโยซากิเรียกระบบการเงินแบบนี้ว่า มันเปรียบเสมือนกับคนที่เป็นโรคท้องร่วงอย่างรุนแรง และคุณก็ไม่สามารถหยุดมันได้ด้วย ทีนี้มาดูกันต่อที่คำว่า income หรือที่มาของแหล่งรายได้ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่มักจะให้เงินเดือน ค่าจ้าง เป็นรายได้หลัก และมักให้ความสำคัญกับมันมากที่สุด แต่ในขณะที่พ่อรวยของเขาสอนว่า แหล่งรายได้ของคนรวยนั้น หลักๆ แล้วไม่ได้มาจากเงินเดือนหรือค่าจ้าง แต่เกือบจะทั้งหมดจะมาจาก asset หรือทรัพย์สินที่สามารถงอกเงยได้ เช่น interest หรือดอกเบี้ย dividend หรือเงินปันผล real estate จากอสังหาริมทรัพย์ และ business หรือธุรกิจ คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะครอบครองหรือสร้าง asset อย่างไรได้บ้าง ซึ่งกุญแจสำคัญนั้นง่ายมาก เมื่อคุณทำงานหาเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือค่าจ้าง เมื่อคุณได้เงินนั้นมาแล้ว ให้คุณนำเงินไปลงทุนใน asset ก่อนเป็นอย่างแรก และเมื่อ asset เหล่านั้นทำกำไรเข้ากระเป๋าของคุณ จากนั้นคุณจึงค่อยนำเงินที่ได้มาจากทรัพย์สินเหล่านั้น ไปใช้จ่ายอีกทีหนึ่ง โดยโรเบิร์ตคิโยสกินั้นได้ยกตัวอย่างจากภรรยาของเขา ที่เมื่อหลายสิบปีก่อน เธอก็เริ่มต้นจากการมีอสังหาให้เช่าเพียงแค่หลังเดียว แต่พอวันเวลาผ่านไปหลายสิบปี เธอก็มีอสังหาให้เช่านับสิบแห่ง ซึ่งรวมๆกันแล้ว อสังหาที่เธอครอบครองอยู่นั้น หลังจากบวกลบค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว มันยังสามารถสร้างกระแสเงินสดเข้ากระเป๋าของเธอได้มากกว่า หมื่น ดอลลาร์ต่อเดือน หรือกว่า สามแสน บาทต่อเดือน โดยที่เธอไม่ต้องทำงานเลย ส่วนบ้านที่เขากับภรรยาใช้เพื่ออยู่อาศัยนั้นมีอยู่สองที่ด้วยกันก็คือ ที่แรกที่อาริโซนาและอีกหลังที่ฮาวายสองที่นี้จะไม่นับว่าเป็น asset หรือทรัพย์สิน โดยจะนับพวกมันเป็น liabilities หรือหนี้สิน แต่ที่น่าสนใจก็คือ ค่าผ่อนบ้านสองหลังของเขานั้น ก็นำเงินที่ได้จากกำไรอสังหาที่ให้เช่า มาช่วยผ่อนอีกทีหนึ่ง ซึ่งจะเห็นได้ว่า เงินที่นำไปผ่อนธนาคาร ไม่ได้เอาเงินมาจากเงินเดือนหรือค่าจ้างของพวกเขาเอง แต่เอามาจากทรัพย์สินที่ถือครองที่ได้กำไร แล้วแบ่งมาจ่ายอีกทีหนึ่ง และนั่นคือแหล่งรายได้จาก Real Estate หรืออสังหาริมทรัพย์ของพวกเขา ต่อมา Asset ประเภท Business หรือธุรกิจ โดยสิ่งสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดได้นั่นก็คือ คุณจะต้องพัฒนาทักษะการขาย เพราะธุรกิจคือการขายสินค้า หรือไม่ก็การขายบริการให้กับลูกค้า และเมื่อธุรกิจมันสามารถดำเนินไปได้ มันก็จะคอยผลิตกระแสเงินสดให้คุณอยู่เสมอ